กาญจนบุรี บรรยากาศการลงคะแนนเลือกตั้งนายก อบจ.กาญจน์ คึกคัก มีประชาชนวัยรุ่น 18 ปี และผู้สูงอายุไปใช้สิทธิ์แต่เช้า ผอ.กกต.กาญจน์ ลงตรวจหน่วยเลือกตั้ง เชิญชวนประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ เพราะ อบจ.เป็นหน่วยงานใกล้ตัวที่สุด หากเกิดเหตุพายุฝนหนัก สามารถยุติการลงคะแนนได้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า บรรยากาศการลงคะแนนเลือกตั้งนายก อบจ.กาญจน์ แต่ละหน่วยมีความคึกคักตั้งแต่เช้า หลังจากฝนได้ตกมาตลอดทั้งคืน เป็นวันที่ 2 และเช้าวันนี้ ท้องฟ้าเริ่มเปิด ประชาชนจึงสามารถเดินทางไปลงคะแนนกันแต่เช้า เกรงอาจจะเกิดฝนตกลงมาอีกได้ เพราะทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งว่าในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี จะมีฝนตกต่อเนื่องต่อไปอีกระยะหนึ่งด้วย ที่บริเวณศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองกาญจนบุรี ร้อยตำรวจเอกพงศ์บัณฑิต ปิ่นสุวรรณ์ ผอ.กกต.ประจำจังหวัดกาญจนบุรี พันจ่าเอกวิรัต รำจวนเกียรติ รองผอ.สำนักงานกกต.จังหวัดกาญจนบุรี นายนิรันดร์ บุญลาด หัวหน้ากลุ่มงานจัดการเลือกตั้งและการมีส่วนร่วม ได้เดินทางลงพื้นที่หน่วยลงคะแนนของศูนย์เด็กเล็กทั้งสองหน่วย ได้เวลาเปิดหีบลงคะแนน มีประชาชนเริ่มทยอยใช้สิทธิ์กันไม่ขาดสาย มีทั้งกลุ่มวัยรุ่นอายุเพียง 18 ปี ที่เพิ่งมีสิทธิ์ลงคะแนนครั้งแรกก็ไปใช้สิทธิ์กัน รวมไปจนถึงผู้สูงอายุ ซึ่งในหน่วยเลือกตั้งที่ 21 ศูนย์เด็กเล็กแห่งนี้ ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ก็จะเดินทางไปใช้สิทธิ์หน่วยนี้ด้วยเช่นกัน โดยได้รับแจ้งว่าในช่วงเช้าทางผู้ว่าติดภารกิจจะเดินทางไปใช้สิทธิ์ในช่วงบ่ายแทน ส่วนผู้สมัครทั้งสองท่าน สำหรับผู้สมัครรับเลือกนายก อบจ.กาญจนบุรี มี 2 คน ประกอบด้วย เบอร์ 1 นายสุกวี แสงเป่า อดีตประธานสภาทนายความจังหวัดกาญจนบุรี อดีตผู้สมัคร สส.กาญจนบุรี พรรคอนาคตใหม่ และพรรคก้าวไกล จะไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนในพื้นที่อำเภอท่าม่วง และเบอร์ 2 นายแพทย์ประวัติหรือหมอวัด กิจธรรมกุลนิต ผู้อำนวยการโรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ย อดีตรองนายแพทย์สาธารณสุขกาญจนบุรี ที่ลงในนามทีมพลังการ ไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนในอำเภอด่านมะขามเตี้ย โอกาสนี้ ร้อยตำรวจเอกพงศ์บัณฑิต ปิ่นสุวรรณ ผอ.กกต.ได้กล่าวว่า ช่วงนี้ดินฟ้าอากาศในพื้นที่เกิดฝนตกหนักติดต่อกันมาหลายวัน โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์สภาพอากาศว่า ในพื้นที่จะมีฝนตกต่อเนื่องอีกหลายวัน และดูแล้วเช้านี้ท้องฟ้าเปิด คาดว่าน่าจะยังไม่มีฝนตกลงมาอีก อย่างไรก็ดี ได้กำชับไปยังนายอนันต์ ดิษฐศิริ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ผอ.การเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ให้เตรียมแผนสำรองไว้ด้วย หากเกิดมีฝนตกหนัก โดยเฉพาะที่เป็นเต็นท์ อาจจะมีอุปสรรคได้ หากฝนไม่แรงมาก ก็สามารถดำเนินการต่อได้ แต่หากไม่สามารถดำเนินการได้จริง ก็สามารถไปใช้กฎหมายสามารถเลื่อนการลงคะแนนเลือกตั้งออกไปได้ เพราะเหตุสุดวิสัยจริงๆ โดยเฉพาะพื้นที่ชายแดน เช่น ทองผาภูมิ ศรีสวัสดิ์ และสังขละบุรี เพราะพื้นที่เหล่านี้หากเกิดฝนฟ้าจะมีอุปสรรคมาก แต่ต้องขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงของแต่ละพื้นที่นั้นๆ และฝากขอเชิญชวนประชาชนออกไปใช้สิทธิ์กันมากๆ อย่านอนหลับทับสิทธิ์ เพราะการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัด ถือเป็นองค์กรที่ใกล้ชิดกับประชาชนในท้องถิ่นมากที่สุด องค์กรนี้จะดูแลด้านงบประมาณ ที่จะนำงบประมาณไปพัฒนาท้องถิ่น ท่านอยากจะให้ใครเข้าไปดูแลท่าน มาเป็นผู้บริหาร หรือนายกองค์การบริหาร ท่านจะต้องออกไปใช้สิทธิ์ ไม่เช่นนั้นแล้ว จะมาบ่นภายหลังไม่ได้ว่าทำไมไม่ได้คนที่ท่านต้องการให้เข้าไปบริหารงานท้องถิ่น เพราะฉะนั้นวันนี้จะต้องออกไปใช้สิทธิ์กันให้มากๆ ส่วนกลุ่มวัยรุ่นอายุ 18 ปี เพิ่งมีโอกาสออกไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเป็นครั้งแรก บอกเพียงสั้นๆว่า อยากให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์กันมากๆ มันมีผลดีในอนาคต หากเราได้บุคคลดีๆ เขาจะได้เข้าไปพัฒนาไปบริหารงานชุมชนท้องถิ่นได้เป็นอย่างดีต่อไป ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน